ในเมืองใหญ่หลาย ๆ เมืองของประเทศมาเลเซียทำไมเขาออกมาละศีลอดนอกบ้านเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ละศีลอดกันที่บ้านกันครับ สลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเมืองอโลสตา ตอนเย็นๆรถก็จะติดนิดนึง เนื่องจากว่าชาวมุสลิม ชาวมาเลเซียต่างพาครอบครัวมาจองสถานที่ ตามสวนสาธารณะหรือจัตุรัสของเมือง เพื่อร่วมกิจกรรมการละศีลอดด้วยกัน บ้างก็ชวนเพื่อนกันมา กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ถือปฏิบัติมายาวนานของชาวมาเลเซีย ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สานสัมพันธ์ภายในครอบครัว สอนลูกสอนหลานให้รู้ซึ้งถึงเหตุผลของการถือศีลอดและรักการถือศีลอด บางกลุ่มก็ชวนเพื่อนพ้องมากลุ่มนักศึกษามาก็เยอะ ทำให้การเปิดละศีลอดของประเทศนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคอะเขินอีกเลย ถ้าเป็นประเทศไทยเห็นคนเปิดละศีลอดข้างนอกตามฟุตบาท แสดงว่าคนคนนั้นน่าจะอนาถาแน่นอน ใกล้เวลาก็ขอดุอานิดนึง เพื่อรอสัญญาณอาซาน เสียงสัญญาณอาซานบ่งบอกถึงเวลาตามวิถีปฏิบัติด้วยอินทผลัม จากนั้นก็จัดข้าวที่เตรียมไว้ ด้วยแกงกะหรี่หัวปลาที่ผมตามหาเมื่อมาถึงมาเลเซีย อ้อ กินข้าวต้องกินด้วยมือขวานะครับ ภาพที่เห็นเป็นภาพกลับหัว เพราะอิสลามสอนให้เรากินด้วยมือขวาทุกครั้ง หากท่านจะมาให้เตรียมเสื่อมาด้วยนะครับ ถ้าไม่พามาก็มีขาย ยี่สิบ เหรียญ